ใหญ่อภิเชษฐ์ไทยประสงค์อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 19ที่ เมื่อก่อนก็เป็นฝ่ายปกครองของ นะครับ ชุมชนบ้าน หมู่ 19 บ้านน้องแวง นะครับรุ่งเรืองแห่งนี้นะครับท่านก็ได้เดินทางมาถึงนะ คุณโก้คุณพ่อจอยนะครับก็มา รวมพลังกันมาเนาะคุณแม่หนูนิดหินสูงเนินเนาะก็คุณ แม่ศรีสุนันท์นะครับอาบสุวรรณเนาะ คุณ หลายๆท่านหลายคนเนาะอาจจะไม่ได้อ่านชื่ออ่านเสียงนะครับ ผู้ช่วย เดนุชเนาะจากหมู่ 7เนาะแล้ว